มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสายพันธุ์แท้ของ Android อย่าง Google Pixel ครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Pixel สี่ เอ โทรศัพท์มือถือ Android เลือดบริสุทธิ์ กล้องเทพ ใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ และยังมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้เราได้ใช้กันด้วย ในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น นิดๆ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับแฟนๆ Pixel ล่าสุดโทรศัพท์มือถือ Pixel สี่ เอ ได้มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยที่เปิดตัวช้าเนี่ยเพราะมีการเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องของวันเปิดตัวเนื่องจากประสบปัญหาการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง จุดเด่นของรุ่นนี้หน้าจอก็คือ AMOLED ครับทำให้ภาพเนี่ยสวยสดขนาด ห้าจุดแปดหนึ่ง นิ้วไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับหยิบจับได้ง่าย ชิปเซตเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี RAM หก กิก รอมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ความจุ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ในราคาเริ่มต้นเนี่ยที่ถูกกว่าเดิมนะครับอยู่เพียง สามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ จุดเด่นที่น่าสนใจคือดีไซน์ ดีไซน์เนี่ยหน้าตาคุ้นๆเลยแหละ อาจจะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Pixel สี่ เอ เนี่ยหน้าตาก็ดูคล้ายๆกับรุ่นพี่อย่าง Pixel สี่ จอแสดงผลนะครับก็ถือว่าเล็กไปหน่อยเนาะ ห้าจุดแปดหนึ่ง นิ้วเอง อัตราส่วน สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า นะครับ ใช้พาเนลชนิด โอ แอล อี ดี เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ไม่ได้แตกต่างกันมาก Refresh Rate ก็อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น หน่วยประมวลผลและหน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี ก็ถือว่าแรงดีแหละ ให้แรมมา หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ชาร์จที่เร็ว เน้นการใช้งานยาวนานเหมือนกันนะรุ่นนี้ ถึงแม้แบตจะให้มาไม่เยอะนะครับ กล้องถ่ายภาพกันบ้าง รุ่นนี้เนี่ยสามารถถ่ายภาพสไตล์แนว เอช ดี อาร์ ได้ค่อนข้างโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับเจ้าตัว Pixel สี่ เอ เนี่ยมีกล้องโมดูลตัวเดียว คล้ายๆกับ Pixel สี่ และ Pixel สี่ เอ็กซ์ แอล ที่มีมาก่อนหน้านี้แหละ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบโฟกัส Dual Pixel แล้วก็ พี ดี เอ เอฟ นะครับ เหมือนเดิม ส่วนฟีเจอร์หลักๆที่เป็นจุดเด่นก็จะเป็น เอช ดี อาร์ Plus ครับ Portrait Mode Top Shot Night Sync นะครับ แล้วก็จะมี Super Lex Zoom ก็มีครบๆอยู่นะครับสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ได้ ฟีเจอร์ต่างๆก็ยกมาจากรุ่นพี่เลย Live Caption นะครับ อย่างอื่นต่างๆก็มีครบ Google Assistant มีมาให้นะครับ ราคาวันวางจำหน่ายของตัว Pixel สี่ เอ นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะปิด Pre-order ในร้านค้าออนไลน์ไปแล้วเนาะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคายังไม่รวมภาษีนะครับ ใครที่ต้องการรุ่นนี้ก็ต้องรอเครื่องหิ้วกันประมาณนั้นนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ HUAWEI Mate สี่สิบ Pro มาคุยถึงโทรศัพท์มือถือ Mate Series ของ Huawei ที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีกันบ้าง รุ่นนี้อาจจะมาพร้อมกับกล้องทรงกลม ที่เป็นกล้องฐานวงกลมของเขา ดีไซน์กล้องก็ดูใหญ่ขึ้น เจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ ขอบที่บางแบบ Waterfall คาดว่าเปิดตัวตุลาคมนี้ครับ เรียกได้ว่ายิ่งเข้าใกล้ช่วงปลายปีมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนและระดับพรีเมียมเปิดตัวมามากขึ้น แล้วรุ่นนี้ก็คือ HUAWEI Mate สี่สิบ Series นั่นเอง มีภาพ render ชัดๆหลุดออกมาให้เราได้ทราบเกี่ยวกับ HUAWEI Mate สี่สิบ Pro นะครับว่าหน้าตาของเขาจะประมาณไหน ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจาก PCAP Baba แหล่งข่าวจากต่างประเทศที่มีความน่าเชื่อถือสูงรายหนึ่งเลย ได้มีการปล่อยภาพโทรศัพท์มือถือที่มาจากแหล่งข่าวหลุดชื่อดังอย่าง OnLeaks ในการปั้นภาพ render สามร้อยหกสิบ องศาของ HUAWEI Mate สี่สิบ Pro โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ครับ จะเห็นได้ว่า HUAWEI Mate สี่สิบ Pro นั้นจะมีการปรับดีไซน์รูปแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยหน้าจอแสดงผลขอบโค้งแบบ Waterfall Display พร้อมกับชุดกล้องที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น เจาะรูติดตั้งกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ ส่วนที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะมาพร้อมกับกล้องถึง สี่ ตัวด้วยการจัดเรียงบนโมดูลวงกลมครับ คล้ายๆกับ Mate สามสิบ Pro จะมีการอัปเกรดเซ็นเซอร์กล้องให้ใหญ่มากยิ่งขึ้น เพื่อช่วยเรื่องของการรับแสงที่ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับสเปคของ HUAWEI Mate สี่สิบ Pro ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ถือว่าใหญ่เลยแหละ พร้อมกับชิปเซ็ต Kirin หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ครับบนสถาปัตยกรรมเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร คาดว่าจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในช่วงตุลาคมที่จะถึงนี้ แต่ใดก็ดีนะครับ ข้อมูลยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรเพิ่มเติม เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย